ยูฮูยูฮูฮัลโหลฮัลโหล วันนี้มีไมตรีรีวิวมาพร้อมกับบัวหิมะค่ะ เชื่อว่าหลายท่านคงรู้จักบัวหิมะเป็นอย่างดีนะคะ และนี่ค่ะ บัวหิมะมาเป็นหัวแบบนี้ ผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงบอกว่า ไม่เอาทำไม่ไหวนะ แต่ถ้าล้างแล้วก็หั่นเป็นแว่นมาแบบนี้ล่ะ แน่นอนว่าเธอก็จะต้องร่าเริงร่าเริงแบบนี้ใช่เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ มีไมตรีผู้ซึ่งป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิด แอล จี เอ็ม ดี และเป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง เธอบอกว่าวันนี้จะมาปอกผลบัวหิมะโชว์นะคะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแต่หัวใจใสๆกับมีดหนึ่งด้าม ก็ไม่จำเป็นต้องแต่งชุดไทยมาปอกบัวหิมะแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่บ้านของเราหาซื้อบัวหิมะมาติดบ้านไว้รับประทานเป็นผลไม้อยู่เป็นประจำค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่ได้มานะคะ คุณพี่คนขับสุดหล่อ โอ๊ยไม่ใช่ เดี๋ยวนี้เขาเป็นคุณลุงผู้ปกครองนี่เนาะ คุณลุงผู้ปกครองก็จะมาทำการล้างแล้วก็หั่นเป็นแว่นแบบนี้ เพื่อให้มีไมตรีนะคะ ได้ช่วยกันปอกแบบนี้ได้ค่ะ ทานด้วยกันก็ช่วยกันนะคะบางครั้งนะคะ ผู้ดูแลอาจจะทำอะไรอะไรได้ไวกว่าและดีกว่า แต่สำหรับผู้ป่วยแล้วการได้ช่วยเหลืออะไรเล็กๆน้อยๆ นั่นก็คือความสุขของเรา เป็นความภาคภูมิใจของเรานะคะ ที่นี่อยากจะบอกว่าเมื่อกี้อ่านทันไหมคะ ที่มีไมตรีอ่ะเปิดคลิปด้วยรูปผลบัวหิมะค่ะ ร้านนั้นนะคะ ชื่อว่าร้านหลิวหลิวฟาร์มใน TikTok เป็นร้านที่บัวหิมะที่เราได้มารอบนี้คือมันดีมาก มันสุดมาก พรีเมียมมาก ชอบมากเลยนะ รู้ไหม มาดูกันดีกว่าค่ะว่าประโยชน์ของบัวหิมะมีอะไรบ้าง ประการแรกบอกว่าลดความอ้วนได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูปริมาณด้วยเนาะ แล้วก็แก้การท้องผูกได้ อันนี้ชัวร์เลยค่ะ มีไมตรีเนี่ยประสบด้วยตนเองเลย ส่วนอีกข้อบอกว่ารักษาเบาหวานได้ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณการรับประทานแล้วก็การป่วยของผู้ป่วยด้วยนะคะ และสุดท้ายบอกว่าเสริมภูมิคุ้มกันได้ อันนี้ก็เป็นผลจากงานวิจัยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นผลบัวหิมะอาจมีสรรพคุณทางยา หากบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ นี่แหละค่ะ อะไรที่มากไปมักจะไม่ดีอะนะคะเนาะ แล้วอันนี้ชิ้นสุดท้ายมีไมตรีขออนุญาตเล่นนิดนึงนะคะ ไหนๆก็ใส่ชุดไทยแล้วเนาะ ขออนุญาตแกะสลัก เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าแกะสลักเหรอจ๊ะ จ้า แต่เธอก็ภูมิใจมากเลยนะ รู้ไหม บอกว่าสวยกว่าอันธรรมดาเยอะเลย เชื่อก็ได้เนาะ และนี่คือการรีวิวที่ไม่อะไรเลยค่ะ อยากจะบอกว่าบัวหิมะอร่อยมาก มันฉ่ำ แล้วก็มันสดชื่นมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้ทานของอร่อย อย่าลืมติดตามนะคะ TikTok หลิวหลิวฟาร์ม อันนี้รีวิวฟรีจ้า ทั้งหมดทั้งมวลขอ wrap up ตรงนี้นะคะว่าบัวหิมะที่เราได้ปอกก็ประมาณนี้นะจ๊ะ อร่อยมากๆ อร่อยดีมีประโยชน์แบบนี้ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยค่ะ แต่วันนี้มีไมตรีต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ